นี่
สวยสวย
เข้ามาเบิ่งอัน ของขวัญให้พี่แจนนะครับ
แมนอะ
แต่ของขวัญให้แล้ว
คนให้อะไรแก
ไอ้ลังหนึ่ง <laughs> อะไรอะ
ใช่ให้อะไรที่มันใช้งานได้อะ
พอเราเสื้อแขนยาวกันหนาว
ได้ใช้อ่ะ
สีชมพูมาในหวานแหวว
นี่เด้
ให้เอื้อยแล้วใส่แบบเสื้อกันหนาวผู้หญิงเนี่ย
นี่
<laughs> โอ้ย มันเป็น ขนาดเอาก็สีใส่
เอาแล้วใส่ในหอดต้องอายุหลายปี
นี่เสื้อนี่คือ
ใช่ นอนใส่เอ่ยแล้วท่านมีชุดนอนใส่อยู่นี่
สุดแสก สุดแสก
เนี่ย
สุดแสกนี่ชุดนี้ให้พี่แจนทุกคนว่าสวยไหมครับ
ชุดครูนะชุดครูนะเนี่ย
เออสุดคู่
ชุดครู
<laughs> สุดคู่แล้วเป็นคู่ตรงไหนแล้วใส่
ค่ะ บาท อ้าวนี่เหมือนแกมากเลยอ่ะ
อุ้ยนั่น เหมือนพี่แจนเลย เจอแล้วทุกคน
ตะลุย ไม่ใช่ของเรา สวยจัง
นี่คือครับ
ไอ้สวยจัง
สวย
สวยมาก มันจะดับ
นี่บอ นี่เอาให้พี่แจน พี่แจนว่าสีใส่บ่ใส่มาหลังหัน
ตลาดนัดนี่ประมาณตัวละ80 บาทเลย800ป่ะ
ถ้าแม่นใส่มาหลังหันนี่เขาก็งงเลยแหล้ว แจนมันใส่ยังสูเขาสิวะ
เนี่ยอันนี้สวยโอ้แต่ว่ามันมีแล้ว
วันคือแบบจะคล้ายๆยังคือละไอ้ว่าสีคู่แต่ว่าไม่มีขน
เอาเหรอเสื้อเหรอ 1,700อะปอน แต่เป็นมาได้จ้ะ แต่อันนี้ขนสวยมาก
วันซื้อแล้วเสือแขนยาวน่ะ
แม่
ก็มาใส่คือเก่า
นี่คนนี้
ไม่ใช่ว่าพุ่นชุดคู่คนนั้นคือเหรอ
ชุดคู่เหรอแต่ว่าขนสวยขนนุ่ม
คนนุ่มดีนะ
ไปซื้อเป็นคนสำอางนะ
ข้าจะเขินบอกเขาว่าเป็นยังไงได้ข้าจะเขิน
บ่แม่น เขาร้านใดก็บ่ถูกใจอัน
เออเขาจะให้ย้อนหลังอยู่เห็นบ่
เออ เขาร้านใดก็บ่ถูกใจสิให้เอาไปใส่ชุดอิหยังคือบ่มันผู้เฒ่าบ่ได้สิใส่
เออ เออเออเออ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณน้องกุ้งนะคะ
จ้า
ร่ำๆรวยๆคือกันเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันเด้อจ้า
สาธุ
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังเด้อเพื่อนเด้อ ขอเบฝากอีหยังจะเอาก็เอา ปาดโทษ
ตกใจด้วยมาไล่ นึกว่ามันมาไล่
เห็นว่าเป็นหยังสนะเพราะว่า
อุ้ย
ถ้าซื้อแนวให้ย่านบ่เป็นแนวใส่ย่านได้
นั่นยังล่ะ มื้อนั้นก็บ่ได้หยัง
อันนี้ถ่ายคลิปนี่บ่ถ่ายวิดีโอ
เอาติโอเค
เอาขอให้อวยพรไปแล้วมือนั้นอวยหลายๆมาสินั่น
เอาไว้อีกก็ได้ตัว
สมความมุ่งมั่นปรารถนาตอนเราจะได้หยังก็คิดเอาเฮ็ดเอา
โอเคขอบคุณมากๆนะคะ
มาดีวันที่11กุมภาพันธ์จะเอาขึ้นหลายกว่านี้10เท่า
ขอบคุณเพื่อน เธอเชื่อไหมว่าฉันเตรียมให้เธอแล้ว
เยอะกว่านี้10เท่า
ไว้
ถ้ามีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้าน
ฉันจะไปอีหลี อีหลี
ป้าเตรียมไปให้แล้วพะนะ
ใช่ฉันเตรียมไปแล้วเพราะว่าวันนั้นฉันพอดีฉันไป โรบินสันฉันก็เลยมันนั้นพอดีฉันก็เลย
มันลดราคากับว่าเถอะ
บอเธอไม่เคยใส่แน่นอน
ดีแต่งหญิงบ่
บอล่ะอุ้ยบงเนี่ย
คือบางสั้น
เออขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ
ปาด ตัวสามารถก็เพราะว่าคันเอาไปสิ่งของก็ย่านบ่ได้ใส่ประโยชน์ย่านเอาไปแล้วแบบว่าบ่ฮู้ว่าสิใส่จริงบ่ใส่จริงก็แล้วเอามาลัยอยากได้อะไรก็ซื้อเอาเพราะสั่นก็เก็บไว้
จ้า ซึ้งใจหลายคนลุกแบบเว้ย
ให้ทำแม่ เขียนว่า HBD เพื่อนรักเด้อเขียนเอา
เออ มีดีเพื่อนรักเนาะ
เนี่ยมาย้อนหลังนะพี่น้องนะเพราะว่ามื้อนั้นนั่นเพิ่นก็อาจจะยากยุ่งยากอยู่กันแล้วมาย้อนหลังเอามื้อนี้
แอน แอนค่ะ
เรียบ
โอ้
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังค่ะ
นี่ยังน้อยอยู่นี่
นอนหน่อยต้องกินกาแฟ
โอเคขอบคุณค่ะ ป้าขอบคุณนะคะขอบคุณน้องตับนะคะ
Happy birthday to you ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแสดงว่าเจอคืนด้วยกันเด้อจ้าเด้อมันมานปังปัง
ว่ามันกลัว